สวัสดีครับ อ่าวันนี้จะมารีวิวแท่นหก หกร้อยวัตต์นะครับ อันนี้ครับ อันนี้กล่องเขานะครับ นี่ครับ คือ FC เขาโอนตังมาให้ผมนะครับ แล้วก็จัดสเปคเองทุกอย่างนะครับ นี่ครับ ผมเพียงแค่ไปซื้อที่บ้านหม้อให้นะครับ นี่ครับ นี่ FC อยากได้เป็นไฟเฉียงลึก สิบหก นิ้วนะครับ อันนี้ให้ FC เขา คุยกับพี่ขันเองนะครับผมเป็นคนไปซื้อให้นะครับ แต่ว่าให้เขาคุยตกลงราคากันก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็นี่นะครับ ได้สายไฟ แล้วก็เอาไฟไฟหน้าแท่นนี่ครับ เดี๋ยวใส่ในนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์หลังแท่นนะครับ ชุดนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีพัดลมตัวละสามสิบนะครับ นี่ครับ ก็ร้านร้าน จี เอ็ม เหมือนกัน นี่นะครับพัดลมตัวละสามสิบ อ่า FC เขาเซ็ตมาให้ผมทุกอย่างนะครับ นี่ครับ หม้อแปลงลูกนี้ ห้าอ่าหกร้อยแปดสิบบาทนะครับ ใคร ใครที่เคยดูแท่นสี่ร้อยวัตต์ของผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่า นี่นะครับ แท่นสี่ร้อยวัตต์อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวอันนี้เราจะมาทำแท่นหกร้อยวัตต์ แต่จริงๆลูกนี้มันก็ไม่ไม่ถึงสี่ร้อยวัตต์ดีนะครับ แต่คิดที่สองโอห์มนะ อันนี้ลูกมันจะใหญ่กว่า อ่า เห็นไหมครับ นี่ครับ มันยาวออกมา นี่นะ วัดฝั่งนี้ก็ได้ อ่า นี่ครับ ยาวไปเยอะเลย แต่ไฟเท่ากันครับ สี่สิบ อ่า เก็บก่อน คือ FC เขาจัดสเปคมาให้หมดเลยนะครับ คือผมไม่ได้เซตให้นะครับ อันนี้ อ่า ซิงค์นะครับ ซิงค์ ซิงค์ผมไม่รู้นะครับ ผมซื้อแบบนี้มาให้นะครับ ตอนแรก อ่า นี่นะครับ แล้วก็เป็นซิงค์ FC จะให้ใส่ข้างละสามคู่นะครับ เพราะว่าสามคู่ก็ตกข้างละสามร้อยวัตต์นะครับ ก็เป็นหกร้อยวัตต์นะครับ นี่ครับ มันจะ ที อาร์ จะอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วคว่ำทับนะครับ แล้วซิงค์สเปคเนี่ยเขาต้องตะแคงอย่างนี้ นี่นะครับ ตะแคงแบบนี้ หรือเราจะจะหงายก็ได้ อย่างนี้ แต่แต่ว่า มันจะทับ ที อาร์ อยู่นะครับ มันจะบัง ที อาร์ ไอไอไอซิงค์ตัวเนี้ย พอเวลา มันพอดีกับแผ่นอ่ะ พอเวลาเราจะรื้อซ่อมมันต้องเรื้อออกทั้งทั้งแผงนะครับ ถึงจะถอดเบอร์ ที อาร์ ออกได้ ก็เลย FC เขาบอกเขาไม่เอาตัวนี้ อ่า ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเก็บเอาไว้ใช้ทำอย่างอื่นได้นะครับตัวนี้ คือ FC เขาอยากได้เหมือนแท่นสี่ร้อยวัตต์นะครับ ก็เลยต้องไป ไปหาแบบนี้มานะครับ นี่นะครับ ก็เนี่ยข้างละสามคู่นะครับ อ่า ตัวนี้พอใส่ ปุ๊บอย่างนี้ เนี่ย ที อาร์ มันจะเห็นด้านข้างนะครับ มันจะถอดซ่อมง่าย นี่นะครับ อ่า ส่วน แผ่น ขนานคาปานะครับ FC เขาบอกว่าอ่าแบบแบบนี้ไม่อยากได้แล้วอยากได้แบบนี้นี่เป็น epoxy นะครับ epoxy มันจะแพงกว่าอะไรเจ็ดสิบบาทถ้าอันนี้ห้าสิบบาทนะครับอันนี้พอดี FC อยากได้แบบนี้ก็แบบนี้นะครับ อันนี้ป้องกันลำโพงนะครับสั่งมาจากใน ช้อปปิ้งนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แล้วก็ capa นะครับ capa FC ส่งมาให้ผมนะครับน่าเป็น หกสิบสามโวลต์หมื่นไมโครนะครับ อันนี้ FC สั่งส่งมาจากบ้านเลย คือหก หกสิบสามโวลต์หมื่นไมโครเนี่ยสเปคหม้อแปลงมันได้แค่สี่สิบถึงสี่สิบสองโวลต์นะครับถ้าหม้อแปลงเป็นสี่สิบห้าโวลต์เนี่ยมันจะบิดไฟออกมามันจะได้หกสิบสามโวลต์พอดีนะครับแต่ถ้าหม้อไฟเขาพันเกินมาสี่สิบห้าหรือสี่สิบหกมันจะเกินนะครับมันจะบิดไปเกินหก หก หกสิบสามโวลต์ครับคาปามจะระเบิดนะครับ ถึงไม่ระเบิดมันก็ไม่ดีครับเพราะว่ามัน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 เกินมันเกินปริมาตรความจุเข้าไปครับ ก็เลยต้องเอาไฟสี่สิบมาแต่หม้อแปลงเขาพันเกินมาอยู่แล้วครับ เผื่อหม้อแปลงนี่อาจจะเป็นสี่สิบสองหรือสี่สิบเอ็ดโวลต์มันเกินสี่สิบอยู่แล้วว่าร้านนี้ก็พันหม้อแปลงเกินนะครับ แล้วก็ บอร์ดไดนะครับอันนี้จะใช้เป็นวงจรของ Yamaha นะครับ Yamaha ขนานขา อี อี นะครับเป็นบอร์ดเกือบจะเป็นเบือดอ่าบอร์ด เกรด audio นะครับนี่ครับใช้อะไรเกรดดีทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับ ถามว่ายังเป็น เกรด top ไหมก็ยังไม่ top นะครับจะมีเกรดดีกว่านี้อีกนะครับ ส่วนราคาตัวนี้ อ่าทางร้านที่เขาขายให้ผมอ่ะ เขาบอกว่าให้บอกราคาหน้าร้านนะว่าเขาขายอยู่อันละสามร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าเขาขายผมอ่ะเขาขายผมถูกมาก คือเขาขายราคาให้ผมอ่ะ ให้กระตังที่เขาขายผมอ่ะเอาไปทำเองยังทำไม่ได้เลยครับ เขาบอกไม่เป็นไร เอาทำเอาไว้ให้คนอื่นเขาดูเดี๋ยวเขาก็จะได้มาซื้อร้านพี่เขาเนี่ยครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า อยู่มานี้อันนี้อันนี้ผมไม่ได้บวกอะไร FC นะผมซื้อราคาไหนมาผมก็บอก FC ไปราคานั้นอ่าที่ส่งมาประกอบกับผมผมก็ประกอบให้ฟรีนั่นแหละแล้วก็ได้ราคาของถูกด้วยที่ผมไปซื้อมาเป็นราคาช่าง ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ที อาร์ ที อาร์ นี่นะครับอ่าหนึ่งเก้าสี่สามห้าสองศูนย์ศูนย์ นี่ครับข้างละสามคู่ ส่วน อาร์ บี แผ่นไมก้านะครับ แล้วก็ อากระเบื้องนะครับ ก็เตรียมไว้อยู่นี่หมดแล้วนะครับ ก็อยู่นี่หมดแล้ว ผมจะไม่ซื้อวงจรที่มันมันแบบว่ารวมกันอยู่ทั้งหมดครับผมจะซื้อแยกทั้งหมดเลยนะครับว่าให้ง่ายต่อการซ่อมนะครับ ป้องกันลำโพงเสียก็ถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับอะไรพวกนี้เสียหรืออะไรอย่างนี้เสียเราก็ซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับจะได้ไม่ไม่ไม่ต้องแบบอ่า ติดกันเหมือนกับไอ้นั่นนะครับในบอร์ดชุดเดียวนะครับคนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ชอบแบบตะแคงบางคนก็ชอบแบบหงายนะครับ บางคนเขาก็อ่าบอกว่าเอาทำไม ไม่ไม่ซื้อแบบแผ่นสำเร็จมาประกอบครับก็คือบางคนก็ไม่ชอบแบบสำเร็จนะครับ บิดพัดลมบิดพัดลมอะไรเดี๋ยวผมจะต้องทำใส่นะครับ อ๋อ ยังไม่หมดนะครับมีสาย ชีนสเตอร์นะครับเอามาต่อเพื่อว่าไม่ให้อ่าสัญญาณ เสียงมันฮัมนะครับตัวนี้ใช้ของเขาไปเลยก็จะดีที่สุดนะครับแล้วก็อันนี้สั่งมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับสายไฟเบอร์ หนึ่งจุดห้า เดี๋ยวเอามาวายนะครับ มาวาย อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับก็จะใช้เบอร์ หนึ่งจุดห้า จะแบ่งเป็นโค้ดสีนะครับ ก็ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับน่าน่าจะครบแล้วนะครับก็เดี๋ยวประกอบก็ไม่รู้ว่าจะใช้ กี่ อี พี นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองติดตามกันไว้นะครับว่าผมจะประกอบกี่ อี พี นะครับก็ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ